ก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ผมคิดว่าภายในสำหรับผมกับทางทุกพรรคในนี้ไม่ได้รู้สึกสั่นคลอนรู้สึกอะไรรู้สึกว่าเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองนะครับซึ่งมีมาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ทุกประเทศ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ เราทำน้อยไปแล้วมาเริ่มทำกันในวันนี้ที่อยากเป็นรูปธรรมก็คือเอาปัญหาของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง เพื่อที่จะให้มีชุดคำตอบในความท้าทายต่างๆที่กำลังอยู่ตรงนี้นะแล้วผมก็เชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะเห็นด้วย แล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่ว่าโอ้ถ้ามันมีคำตอบให้ดีเกี่ยวกับราคาดีเซลที่ตกลง 32 หรือ 37 เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการเสนอข่าวที่สร้างสรรค์แล้วก็ให้กับทางประชาชนได้มีคำตอบที่ดีด้วย อันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่พวกเราทำน้อยไปนะครับแล้วต่อไปนี้ก็จะทำให้มากขึ้น มีประชุมกันทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็มีการแถลงข่าวทุกอาทิตย์เพื่อที่จะให้ทั้งพี่น้องประชาชนสบายใจ ทั้งพี่น้องสื่อมวลชนกับพรรคการเมืองอย่างพวกเราก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันด้วยนะครับท่านคุณหมอจะเสริมอะไรไหมครับ
ก็เรียนยืนยันด้วยความเคารพนะครับในเรื่องของความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน ต่อเรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ผมเองและก็ทางเพื่อไทยเองพูดตลอดนะครับว่าเราได้รับ มอบจากพี่น้องประชาชนมาเป็นอาณัติที่พี่น้องประชาชนมอบหมายให้กับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล 25 ล้านเสียงเน้นตลอดนะครับในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเจตจำนงของพี่น้องประชาชนอย่างนี้แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับ ที่จะทำความฝันความหวังของพี่น้องประชาชนให้บรรลุในสิ่งที่เขาต้องการ คือรัฐบาลจากฝ่ายเสรีประชาธิปไตย นะครับที่เขาต้องการที่จะปิดกั้น ในอำนาจที่ไม่ชอบธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันนี้คือเป็นภารกิจที่เราสองฝ่ายเห็นตรงกันอยู่แล้ว มันเป็นการมัดที่แน่นกว่าการมัดอย่างอื่นนะครับ เป็นข้อผูกมัดที่เราเองต้องคำนึงถึงมาอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หวานไหมหวานไหม
เดี๋ยวจบแถลงเดี๋ยวจบแถลงเดี๋ยวรู้ด้วยกัน โอเค ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือนโยบายที่ดีที่สุดนะครับของรัฐบาลของพวกเรา ที่เป็นรัฐบาลของประชาชน จะเป็นคำแถลงนโยบายที่ดีที่สุดนะครับนี่คือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรานั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การจัดสรรตำแหน่งต่างๆพรรคเพื่อไทย ยืนยันนะครับว่าเป็นการแบ่ง งานกันทำตามวาระงาน ที่ท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีของเราได้แถลงไปแล้ว เราจะใช้วาระงานเป็นหลักตามความรู้ความสามารถนะครับตามสิ่งที่เราได้เสนอร่วมกันใน MOU ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่กระทรวงใดก็แล้วแต่เราจะยึดตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่สามสุดท้ายครับ ดีลล้วงดีลลับอะไรต่างๆเนี่ย พรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นดีลรักให้หมดครับ เราจะเปลี่ยนเป็นดีลรักให้หมดเพื่อ รัฐบาลของพี่น้องประชาชนครับ